ในฐานะที่เป็นงานของตัวเอง
โยครับสวัสดีครับวันนี้ผมมาเกมครับครับวันนี้ผมจะมาเล่น
แล้วโกงครูบาอาจารย์จนกระทั่งครูบาอาจารย์จับได้
Let's Play ต่อ
กลายเป็นว่าความเลวเพียงหนึ่งอย่างนั้นก่อให้เกิดความเสียหายมากมายหลายประการ
<coughs> ต่อจากพีที่แล้วครับอืม ก็เล่นกันเลยดีกว่าครับ
ฉะนั้นจากเรื่องนี้นั้น
พีนี้ก็ไม่รู้มาทำอะไรดีครับก็อย่างแรกครับ
ชี้ชวนให้เราได้คิดว่า ถ้าเราซื่อสัตย์ต่อตัวเองเสียตั้งแต่ต้น
ลงไซเดอร์อัน
ความเสียหายบรรดามีก็คงไม่
อืมอันอะไรดีครับ
บาสเล่นอะไร
เกิดขึ้น
<coughs> อ่ะก็เล่นครับ ลงเลย โอเคโอเค ครับก็จะมีกล่องครับเอ่ออันแรกที่เราคราฟครับอยู่ตรงนี้นะ ครับแล้วก็ทางขึ้นทางลง dungeon นี้ก็ไม่เคย ขึ้นไม่เคยลงแล้วขึ้นกลับมาได้นะครับ เป็น dungeon ที่ Amazing มาก แล้ววันนี้เราจะไปหา diamond กันนะครับจะทำที่ขุด fortune ให้ได้นะครับจะ enchant ที่ขุด fortune พีนี้จะหา diamond ให้ได้สามก้อนนะครับ ครับ อืม ตอนนี้เรามี diamond อยู่กี่ก้อนครับ อืม หา lapis ดีกว่าโอ้ diamond เหลืออยู่หนึ่งบล็อกไอ of iron แล้วก็หนึ่ง diamond เหลืออยู่สิบ เม็ดนะครับตอนนี้เหลืออยู่สิบเม็ด เอ่อที่เป็นฟาร์มงัวตอนนี้ก็หายไปนะครับมาโหจัดนะครับ เอาไฟแช็กนะครับ เผาทิ้งหมดเลยมันตายเรียบเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นนะครับที่เป็นป่าโล่งๆนี่ไม่ได้ตัดนะครับ ไฟไหม้ครับ เอาปะเอาเนี่ยมาเอามาไอเนี่ยขี้เกียจตัดไม้ครับก็เลย เอามาเผาเลยนะครับ ง่ายๆนะครับไม่ต้องทำอะไรมากไม่ต้องตัดไม้ด้วยนะครับ เนี่ยเราคุณเด็กเกียนแล้ว <coughs> ครับก็เอ่อเลดเพย์นี้ก็จะมี จัด นี่นะครับก็จะอัดคลิป อืมวันละ คลิปละ สิบนาทีนะครับเพราะว่าถ้าเกินสิบนาทีเนี่ยมันจะอัพนานและทำให้เน็ตช้านะครับ จะเล่นแล้วไม่สนุก จะโหลดนานมากแต่ส่วนมากก็เล่นได้เกินสิบห้านาทีหมดแล้ว
บาสเขาเล่นไม่ดิ
เข้ามาดินะครับก็มาแล้วครับ
เอาเฮ้ย skin ไม่โหลดแป๊บออก
หมูซ่าซ่าสตู หมูซ่าสตูดิโอทีวี
อะไรนะ
เหมือน skin เหมือนชื่อพี่หมูซ่าเลย
ใคร
รู้จักอีก แล้วตอนนี้ก็คือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ครับ ต้นไม้ลอยได้ครับนี่ดูนะต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ แบบก็เอ้ยเจอไก่ครับเจอไก่ฆ่ามันครับฆ่ามันต้องรออะไร
ความหมายของความเป็นกลาง
ดูธนูนะครับมันมีเยอะนะครับ เพราะว่าสองนะครับ แต่ว่าตู้ธนูไม่มีสักลูกนะมีสิบห้าลูก ดาบก็ sharpness สองครับ นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากต่อจาก part ที่แล้วนะครับ อาจจะไม่มีอะไรสนุกมากนะครับ part นี้ แต่ว่าก็จะขอเล่นให้สนุกดีกว่า นี้ก็จะมาทำฟาร์มฟาร์มก็โดน creeper ระเบิดตายครับที่นะครับ นี่นะครับ ก็เล่นแล้วนะครับ ไปดีกว่าครับก็
มาขอแจมด้วยไหน
นะครับ
เอาชีวิตรอดเหรอวะ
เออ let's play
ไม่เจอกันนานเลยใช่ไหม
นะครับ นะครับก็นี่นะ
อุ้ยขอของเลยดิอันนี้ในกล่องนี้มีอะไรไหม
อยู่ในกล่องหยิบเอาแต่อย่าเอาเพชรนะบล็อกเอาเพชรอะ
ไหน
บล็อกเอาเพชรมันอยู่บนสุดของดีจะอยู่ข้างบน
ของเขาใช้ texture pack อะไรไม่รู้อ่ะ
นี่ครับนี่ก็ skin ผมเอ้ยอย่า
เอ้ย เอ้ยเขาวางในกล่องทำไมบาสทิ้งอ่ะ
ก็มันของเต็มตัวแล้วเวลาถอดเสื้อมันก็เลยกระเด็นไง
แล้วข้างล่างอ่ะ มันมีของไหมเขาวางเลยโอเคมีของดีเหมือนกัน
protection หนึ่ง
เคดับเล็ก โอเค
นั่น skin บาส เพิ่งทำเมื่อวาน
อุ้ยบาสดูสลามของเขาดิ texture pack
โหลดหรือทำ
โหลดโหลดโหลด
pickaxe
แอกเป็นเดี๋ยวดูเออดาบ diamond โคตรเท่
skin บาส skin บาสดู
โอ้โคตรเท่เลย skin ใหม่อะ
อืมทำเมื่อวาน
แต่เขาจะอัดคลิปเหมือนกันเนี่ยค่อยอัด
นะครับ ก็มาเล่นกันต่อเลยนะครับ ก็ที่ไอเชื่อ ที่ชุดหนังและ enchant อะ นั่นแหละฆ่าพวกมอนได้ แล้วก็บางตัวก็เอาไปย้อมสี นะครับ ก็จะไปลงเหมืองกันนะครับ พีนี้เอาดาบเหล็กมา ดาบเหล็ก sharpness สองอะ
อ้าวรู้ได้ไง
รู้ดิ
ให้เอาคืนเหรอ
เปล่าเก็บไปใช้อะที่ขุดอะที่ขุดอะมา
เออ อ้าวไม่หยิบที่ถูกที่ขุดมา
โอ้ เอาขึ้น ถ้าเวลาเบื่อๆนะครับ แล้วก็สามารถลงน้ำทางนี้ได้นะครับ นัดเปิด channel บัสดูเปล่าลงได้แค่สองคลิปเอง ที่จริงอะลงมันสิบแล้ว
เอาดิ
แต่ว่ามันลงแล้วเน็ตมันช้า
ไหนบัส
ลงแล้วเน็ตมันช้าไงบัสก็เลยเออขี้เกียจ ขี้เกียจลงอัพเพิ่มเงี้ย มันก็เลยปล่อยทิ้งลบทิ้งไปเลย ก็เลยอยู่สองไอ้นี่ channel
แล้วไหนอ่ะ
เดี๋ยวค่อยนะครับ ก็มาเล่นกันต่อนะครับ
เดี๋ยวผมขอไปเอาที่
ก็ลืมใส่ชุดก่อนนะครับ ก็ skin หล่อมากหล่อเฟี้ยว ครับ ทำเองนะครับทำเองไม่ได้ลอกเลียนแบบใครมานะครับ
เดี๋ยวปู่จะเอาน้องนอนแล้วนะจ๊ะคุณผู้ชม
ครับนะครับก็ <coughs> นัด
เกมมาต่อ
นะครับก็ที่ขุด ในที่ขุดมันมีอยู่อะหาเอาจะเอาแบบไหน
โอเคเจอแล้ว
เอาที่ขุดเพชรไปเลยก็ได้
จริงดิมีด้วยเหรอ
มีเพชรอยู่อะเอาเพชรไปแต่เม็ดอะ จะหาเพชรเพิ่มด้วยนะ
เออเขาช่วย
บาสจะไปหาตอนแรกบาสได้มาสามสิบกว่าก้อนอะ แล้วก็มาแล้วก็มาตีบวกดาบแล้วก็ว่าจะไปนรกอยู่เหมือนกัน
โอเคเดี๋ยวเขา บ้านเดี๋ยวเขาทำวงจรให้บอก
นี่นะ เนี่ยบาสทำเตียงเอาไว้ยังไม่ได้ปักรูปว่าจะทำอะไรดี
เดี๋ยวเขาเขาทำวงจรกับดักเพื่อนเป็นด้วย
โอ้ทำบาสก็ทำเป็น
แบบเปิดกล่องแล้วจะโดนลาวาเผา
นี่นะครับ โอ้อันนั้นบาสก็ทำเป็น
โคตรง่ายนะ
เปิดแล้วก็ปุ๊บตายเอือเอือเอือแล้วไม่มีทางหนีด้วย
เออ แล้วถ้า
ถ้าจะถ้า
ถ้าแก้ถ้าแก้ไม่เป็นก็ต้องไปเอาไอ้นี่นะ
เออก็ ไม่แต่ถ้ากดกล่องปุ๊บถ้ากดกล่องลาวามันก็จะหายไป
เอ้ยไม่ใช่ดิ เออ
นี่ครับก็อันนี้ก็เป็นทางน้ำนะครับเอาไว้เล่นได้นะครับ ก็มีนะเป็ดตกปลา fishing rod นะครับเอาไว้เกี่ยวครับแล้วก็ตีตีตีครับ
แล้วอยู่ไหนอะ
ไปครับไป
มีว่าฟิกชิแล้ว โอเคเดี๋ยวเขาไป
อ้าวไม่เอาที่ขุดเพชรมาเหรอ
เอ้ามีด้วยเหรอ
ก็เอาเพชรมาหาดิ
เอาเพชรอยู่ไหนอะข้างบน
แล้วก็ได้หกนาทีแล้วนะครับ ไม่อยากจะ
จะลงคลิปยังไม่ลงเลย
รีบ
เดี๋ยวลงแป๊บนึง โอเค
นะครับก็มาเล่นกันต่อนะครับ
สวัสดีครับสุกิมครับเออ
โอ้ยโทษ
ดาบเดมอน ดาบเดมอน
ของจิ ไปไปเหอะ
เออนะฮะก็เพิ่งเข้าเซิร์ฟบาร์มาฮะอันนี้บาร์คือสร้างบ้านมาเองว่าสวยฮะ
แล้วก็ปรับเป็น สวยตรงไหนวะเนี่ยสวยตรงไหนวะ
มีข้าว มี ใช่ใช่ เนี่ย
ไอที่เป็นต้นไม้
ข้าวโตแล้วนะเขาไอ้นี่ให้ละ
เออ ไอที่เป็นฟาร์มนั้นอะ บัสในนี่เอา
เออเด็กชื่อแพ็คเขาสวยดีเว้ย
เผา เอาถ่านไปยังเอามา
เอาเก็บไว้ละ
ชี
เออยังไม่ได้ช็อตเลย มีฐานไหม ขอยืมไม้ด้วยอันหนึ่ง
อ่ะไป ในกล่องอยู่ในกล่องเดี๋ยวไปแบ่งกัน อ่ะคนละครึ่ง
ฮะ
คนละครึ่ง
ไหน
อยู่ในกล่องกล่องบนนะกล่องบน
โอ้ขอบคุณเขาค้าพอดีเลย ค้ามาได้สิบห้าอัน
เอาไป
ไป
ไปกันเลย
ไป ลงเหมืองกัน เคมไม่ได้ไม่ค่อยได้ลงเหมืองมานาน เออขอ อยากได้ชุดเหล็กอินชานมั่ง ตรงอุ๊ย
เป็นไรนะ ใครทำอ่ะ ไปไปหาเพชรกันเถอะ ไป
ไหนมีทางไหนบ้างที่จะเจอเพชรง่ายเปล่า
ก็มีทางน่ะทางหน้าพอลงไปแล้วก็
เฮ้ยหิวอาหารหิวอาหารเฮ้ยเจอเหล็ก
อ่าบ้านมีแอปเปิลทองหนึ่งอัน
หิวอาหารขอกินหน่อยมีอาหารไหม
มีเนื้อหมูอ่ะ
เออมา เอาไหนมาก็ได้แต่ขอ ขอคุณเหล็กก่อนเฮ้ยได้เซลสเกลตัน
โยนไปลงรูแล้ว
โอเคขอบคุณเท่าไหร่อ่ะสี่อัน
อืมมีอยู่แค่นั้น หมดละหมดตัวละ
เฮ้ยบาสข้างบนมีฐาน
ไม่เป็นไรฐานบัตรเยอะ
บา อ้าว เฮ้ยบาสเหล็ก
ฐานบัตรมีอยู่ห้าชุดอะ
เหล็กเยอะมากเลยอะ เฮ้ยบาสบาสยังมีทางที่ยังไม่ไปป่ะ
ฐานบัตร อืมมีเยอะ
เนี่ยเขาเห็นละ
มืดๆอะตรงไหนมืดๆเดี๋ยวเรายังไม่ไป เพราะมันทำใหญ่ไง
เฮ้ย บาสดูค้างคาวเขาดิ แม่งเป็นแบ็คแมน ตัวแบ็คแมนบาสดูดีๆดิ เออ เออไอคนทำไม่ใช่แพ็กนี้โคตรไม่ชอบ mission มาเวลนี่หว่า
อืมนะคะก็
หาเหล็ก
อ่าจะจบคลิปแล้วนะครับก็ ขี้เกียจโอ้เอาบล็อกทองไปอุดนี่แค่เป็นบ้านที่ เอ้ยใครมันตีวะหืม skeleton เหรอ เจ้ามันตายซะไว้โดดลงลาวาโง่จุงเบย ตายซะไอ้น้อง นะครับก็ถ่านผมมีเยอะผมก็เลยจะไม่ขุดนะครับมีอยู่สี่
เออ
stack นะครับ เยอะมากครับขุดเก็บเวล
เออตรงนี้ยังไม่ได้เลย
ขุดไว้แล้วมันไม่มีเวลไงก็เลยขุดเก็บเวลไปอันนี้ครับก็
เคเหล็กขุดดีกว่าเขาไม่ค่อยมีชุดเหล็กด้วย
เออเหรอ อืมเก็บไปนะเก็บขุดถ่านไปเยอะๆมันก็ได้เอาไว้นี่ได้
อืม
แบบเอาไว้ปั๊มเวลไปปั๊มเวล
เออเขาอยากไปนรก เขาอยากไปนรกเฉยๆเออ
รอชุดไอ้นี่อ่ะรอชุดรอชุดเหล็ก
เราชุดเหล็กเต็มตัว
รอชุดเหล็กเต็มตัวเพราะบาสจะทำไหมเนี่ยบาสจะทำนี่อยู่โอ้ถอดเลย
เออใช่ เออบาส
ไม่ใส่ดีกว่า
ถ้าตายนี่คือจบปะ
ไม่จบหรอกของเลยจังเยอะนี่เอาแค่ส่วนหนึ่ง
บาสมีแอปเปิลทองเกียนอะ
อันเดียว
หมูทอดไข่ฟังเนี่ยฟังหมูทอดไข่วางไว้ที่บนโต๊ะ เอาลุกขึ้นวาง
นั่นลูกไปเล่นข้างนอกนะ
ของ ของเนี่ย
มัดคอตายคาที่
ไปกินข้าวแล้วกัน
นะครับก็อัดคลิปต่อนะครับต่อเลย
ไม่ต้องเปิดรับใครนะ
ครับ อัดคลิปก่อน นะครับก็มาเล่นกันต่อครับ เห็นแล้วบอกว่าอยากไปนรกใช่ไหม เจอ obsidian พอดีเลยคน obsidian ไปนรกกันเนาะ
แป๊บนึงขอเล่นนี้อ่ะ แป๊บนึงอ่ะ
นะครับก็ขุด obsidian นะครับเห็นนะครับ
ไม่รู้
แล้วเห็นนะบอกว่าจะ
ถ้าถ้าออกมาอีกคนหนึ่งนะจบข่าวนะ
จะไปนรกนะครับ ก็ขุด obsidian ไปนะครับนัดอยู่ไหน ก็ skin หล่อนะครับ
กินเขาไม่ค่อยหล่อเลย
เดี๋ยวช่วยทำล่ะพี่แมนทำ skin แล้วนะ ตอนแรกไม่หล่อหรอกบาสช่วยทำ หล่อเลยอะ
เอ้ยพี่บาสยังเล่นกับพี่แมนอยู่เหรอนึกว่าไอ้นี่แล้ว นึกว่าไม่เล่นกันแล้ว
เล่น
เห็นไอ้นี่เล่นอยู่
พี่แมนเขาไปบวชไงเขาก็เลยไม่ได้เล่น แล้วพี่แมนเขาเลิกบวชเสร็จแล้วเขาก็โทรมาหาบาสเนี่ยนะทานมาขุดดิ ขุดเก็บเวล
เออไปเล่นกับพี่แมนป่ะ
ไม่พี่แมนวันนี้พี่แมนมีสอบโบเน็ต เมื่อวานบาสก็คุยเล่นกับพี่แมนเขา
คุยว่า
ก็คุยเล่นไหมครับไปเรื่อยๆ แล้วก็อัดคลิป
เออเขาว่า
นั้นลองไปเปิดดูดิมันจะมีนี่อยู่ พี หนึ่ง เล่นกับไอ้นี่เล่น เอส จี กับพี่แมน
อ่ะแล้วเขารู้ได้ไงอ่ะว่าบาสไอ้นี่ channel อะไร
เออแล้วส่งไปผ่านไลน์ กับก็เจอ redstone นะครับ
บอกชื่อก็ได้นี่หว่า
ไม่ไม่บอกชื่อมันขี้เกียจหาอุ้ย ลาฟลาลาเร
โอ้ย
เกือบแล้วได้ครับ ไอ้ยะ ไม่กล้ายืนตรงนี้นั่นไง เฮ้ยนัดหลบก่อน
เฮ้ยเจอ redstone เย red redstone เจอ redstone
นะครับก็นัดอย่างนี้ดิมันก็ได้ได้ยินเสียงกัน
เฮ้ยเจอ diamond เจอ diamond บ้าเมื่อเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องเลย
ว้าว
ถามท่านผู้ชมดิ
กี่ก้อนกี่ก้อน
สองก้อนเขาได้มาแล้วหนึ่งอัน
เรา เราดูก่อนเราดูก่อนเราดูก่อน
ตอนแรกอะ
อุ้ยเกินสองเกินสอง
ตอนแรกเขาขุด redstone อยู่ เฮ้ย มาไว้ข้างบนเฮ้ยเจอ
เมื่อ
diamond
เมื่อกี้บาสก็ขุด redstone ลงหน้าแต่ว่าบาสไม่ได้ขุดเยอะไง ขุดมาอันเดียว
เนี่ย ข้างบนอะมี diamond อะเขาขุดก่อน
นัดนัดเอ้ยอย่าเพิ่งขุดดิ
ไม่ใช่หมายถึงขุดข้างบน
ขุดรอบๆขุดรอบๆก่อน
เอ้ยบาสมีสามมาแล้ว
เออ ขุดรอบๆมันก็ได้
เออ ไม่ใช่สี่
ดูก่อน
สามมันเองเว้ย
นั่นแหละเออสามอันก็ดีแล้วบัสจะ
เฮ้ยดูข้างบนก่อนดูข้างบนอ๋อไม่มี
อ่านะขุดแล้วนะเออหนึ่ง สองนัดอันสุดท้ายนะขุดเลย
อันนี้ของของเขา efficiency เฉยๆเออ
เออ ก็ได้เอา เอ้ยอย่าใช้ที่ขุดหินนี่
ใช่ ใช้ที่คุณเหล็กใช่
มันก็ได้เลเวลไงอ้าวบาได้บาได้เพชร
เอาบาสอ่ะ บาสเอานี่เพชรนี้ไป
เอ้ยนัดเออมา
เพชรของเขาแม่งเหมือนไอ้นี่เลยอะไรนะ Nether Star
ใช่เหรอ
จริงบาสลองถือดิ เดี๋ยว
เออว่ะ
ไอคนสร้างมันก็เอาแต่ Nether Star เนอะ เอาเหล็กตกเออดี
ไปต่อนะครับ อันนั้นมาแป๊บเดียวเจอ diamond นะครับ